ในช่วงวิกฤตโควิดที่เกิดขึ้นตอนนี้นะคะ ทางศูนย์ RSU Cyber University นะคะ มาช่วยอาจารย์ยังไงได้บ้างนะคะ อย่างแรกเลย หลายๆท่านกังวลว่าต้องมาสอนออนไลน์ทำยังไงนะคะ จริงๆแล้วการสอนออนไลน์นะคะ ไม่ใช่การมาสอนสดนะคะ แบบเรียลไทม์ต้องมาเจอหน้ากันตั้งแต่ 9 โมงถึงเที่ยงนะคะ อันนี้ไม่จำเป็นเลยนะคะ อาจารย์สามารถอัดการสอนขึ้นเนื้อหาการสอนใส่กิจกรรมให้เด็กเรียนได้เลยนะคะ ไม่จำเป็นว่าเด็กต้องมานั่งเรียนสดกับอาจารย์นะคะ อันนี้เรามาเคลียร์กันก่อนเนอะเพราะว่าการเรียนการสอนออนไลน์จริงๆแล้วอะค่ะ ไม่ใช่การสอนสดยิงยาว 3 ชั่วโมงนะคะ แต่เป็นการเรียนการสอนที่เราอัดบันทึกการสอนเอาขึ้น เรามาสรุปกิจกรรมเป็นสดก็ได้นะคะ แล้วให้เด็กมาเรียนทำกิจกรรมส่งนะคะ ในกรณีที่2นะคะก็คือเรามีช่องทางไหนให้อาจารย์บ้างนะคะ ช่องทางแรกสำหรับผู้ที่เก่ง IT อยู่แล้วนะคะ อันนี้ไม่ค่อยห่วงเลยนะคะ อาจารย์ใช้ระบบไหนอยู่นะคะ ใช้ได้เลย จะเป็นระบบที่เป็นของม.รังสิตก็ได้ หรือไม่ใช่ของม.รังสิตก็ได้นะคะ ถ้าอาจารย์สอนได้เด็กอาจารย์เรียนได้ อันนี้อาจารย์ใช้ได้เลยนะคะ ส่วนอันที่2ก็คือคนที่เคยใช้ระบบของ CyberU อยู่แล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Google Classroom e-learning iTunes U หรือ CyberU นะคะ เรายินดีนะคะ ให้อาจารย์สร้างรายวิชาได้เลยนะคะ ใช้ต่อเนื่องได้เลย และอันที่ 3 ก็คือสำหรับท่านที่ไม่เก่งอะไรเลย เทคโนโลยีไม่ค่อยได้เลยนะคะ เอ้ยเป็นกังวลทำยังไงดีนะคะ ถ้าอาจารย์เล่น Facebook อาจารย์เล่น LINE นะคะ อาจารย์แอดเด็กเข้ากลุ่ม LINE ก่อนนะคะ เพื่อแจ้งข่าวสาร และอาจารย์ทำ Facebook กลุ่มปิดสำหรับรายวิชาอาจารย์ได้เลย สามารถโพสต์วิดีโอถ่ายทอดสดนะคะ ส่งงานส่งการบ้านบนกลุ่ม Facebook ปิดได้เลยนะคะ อันนี้ไม่ได้จำกัดเลยนะคะ ถ้าสนใจติดต่อได้เลยนะคะ และกรณีวิธีการสอนนะคะ อย่างที่บอกไปแล้วว่า ไม่จำเป็นต้องสอนสดตลอด 3 ชั่วโมงนะคะ อาจจะสอนแค่เปิดหัวกับปิดท้ายก็ได้ เพราะฉะนั้นนะคะในเรื่องของการสอนถ้าอาจารย์อยากสอนสด เรามีโปรแกรม Zoom Google Hangout ให้นะคะ ถ้าอยากจะอัดเป็นบันทึกวิดีโอเอาขึ้นนะคะ ฟังก์ชันนะคะ ให้อาจารย์เลือก เพราะฉะนั้นวันนี้มาเคลียร์กันก่อนนะคะ ว่าการสอนออนไลน์ที่ควรจะเป็นในช่วงวิกฤตโควิดนี้นะคะ ทางศูนย์มาช่วยอาจารย์ได้ยังไงบ้าง แล้วเดี๋ยวติดตามตัว EP ต่อไปค่ะ จะมาแนะนำเทคโนโลยีที่เรามีทางศูนย์ค่ะ